ตามสัญญานะฮะ ครบ 2,000 Subscribe ใน YouTube แล้วนะฮะ ขอบคุณทุกๆคนที่คอยสนับสนุนกันมาด้วยนะฮะ หลังจากนี้ก็ขอให้สนับสนุนกันต่อไปนะ สวัสดีคนที่หลงมาดูนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะ วันนี้อยู่กับผม NilNeko ในเกม Warframe ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะผม ส่วนใครที่กดไว้แล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะ มันเป็นกำลังใจชั้นดีให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะ ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะฮะ จะเป็นการแชร์ build BujinSword นะ ก็คือ Zaw ประกอบที่ผมใช้บ่อยๆนะ ให้ทุกคนได้ไปลองปรับใช้กันดูนะฮะ สำหรับอาวุธประกอบประเภท melee หรือว่า Zaw นะผมประกอบที่เดียวก็คือที่โลกนะฮะ เข้าไปที่โลกนะฮะ แล้วก็ Cetus นะฮะ หลังจากเรามา Cetus นะผมให้กด Q นะฮะ แล้วก็ไปที่ฮกนะฮะ พอเรามาที่ฮกนะผมไปที่เมนูที่2ผมแล้วก็เลือกซื้อได้เลยนะครับผมสำหรับที่ผมใช้ก็จะเป็น Sepfahn นะฮะ อันนี้เนาะ Sepfahn อันนี้ด้ามเป็นครอปนะครับผมอันนี้นะ ส่วนลิงก์เป็นวากิ2รูหังนะฮะ หลังจากเราซื้อไปค้าบนยานเสร็จแล้วเราก็จะมาประกอบที่เมนูแรกนะครับผม แล้วก็เลือกเป็น Sepfahn
A most
ครอป
Very good, very good.
แล้วก็วากิ2รูหังนะฮะ
They shall work wonders.
เสร็จแล้วก็กดบิวได้เลย แล้วก็จะได้ Zaw มาอันนึง
Hawk does marvelous work, does he not?
หลังจากเราประกอบ Zaw เสร็จแล้วขึ้นมาบนยานมันก็จะได้ Zaw มา1อันนะฮะ กดอัปเกรดได้นะฮะ ก็สามารถใส่ mod ปกติได้เลยนะผม ในส่วนของ Exodia Contagion จะยังไม่สามารถใส่ได้นะ ต้องเอาไปเวลจนเวล30 แล้วเอาไปกิวก่อนนะ ส่วน Arcane Melee ก็สามารถใส่ได้ตามปกตินะฮะ ตอนนี้เราก็จะใส่ พวก mod ทั่วไปนะผมให้มันสามารถเอาไปเดินตีได้นะผม เพราะว่ามันยังเขวี้ยงไม่ได้เนาะ แล้วก็อย่าลืมใส่ Orokin Catalyst ไปด้วยนะผมเพื่อเพิ่ม capacity เนาะ ที่เหลือก็เอาไปเดินตีทั่วไปได้เลยครับผม แล้วก็ Zaw ที่ยังไม่ได้กิวนะฮะ จะไม่สามารถเปลี่ยนสีหรือว่าใส่ skin ได้นะ มันก็จะใส่ได้แค่ที่ห้อย melee เนาะ ก็เป็นแบบนี้เนาะ แต่ว่าเปลี่ยนสีไม่ได้นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ พอหลังจากเราเวล Zaw ครบ 30 แล้วนะฮะ เราก็จะกลับมาที่ Cetus อีกรอบผมไปหาฮุกเหมือนเดิมนะ หลังจากมาหาฮุกแล้วเป็นเมนูสุดท้ายนะผม เวลาคิวเราจะใช้แต้ม 5,000 นะผมในการคิวนะ แล้วก็ Cetus Whip อีก 2 นะฮะ ก็กดคิวไปได้เลย สามารถเลือกสัญลักษณ์เพื่อลด capacity ของ mod ได้นะ ก็กด apply ไปเลย หลังจากนั้นเราก็ตั้งชื่อ Zaw ได้ตามต้องการนะผมผมขอเป็น Zaw YT ที่ย่อมาจาก YouTube แล้วกันเนาะกดโอเคไปนะผม เรียบร้อย พอเราคิวเสร็จแล้วนะผมเราก็จะสามารถใส่ skin หรือว่าเปลี่ยนสีเขาได้นะ ก็สามารถใส่ skin ได้ตามต้องการเลยนะฮะ แบบนี้ อันนี้แล้วแต่ชอบนะฮะต่อไปกดไปที่อัปเกรดนะผมทีนี้เราจะใส่Exodia Contagion ได้แล้วผมเพื่อเอาไว้เขวี้ยงเนาะ วิธีเคลี้ยง Zaw ผมหลังจากเราใส่ Exodia Contagion นะฮะ ให้กระโดด 2 ชั้นแล้วคลิกขวา E นะ กระโดด 2 ชั้นคลิกขวาแล้วก็ E นะครับผม มันก็จะเคลี้ยง Zaw ออกไปข้างหน้านะ อันนี้แล้วแต่เป้าเราเลยนะผม แล้วก็ข้อควรระวังนะผม ถ้าเราไม่ได้ใส่ Show Foot นะ มันจะกระเด็นนะฮะ มันจะมีวิธีลัดขั้นตอนอยู่ก็คือเป็นbullet jump คลิกขวา E นะผม ก็คือเป็นสไลด์แล้วก็ spacebar นะผมเราคลิกขวา E ได้เลยนะผม แบบนี้ก็ได้นะฮะ เราจะไม่สามารถแบบอยู่กลางอากาศแล้วเคลี้ยงได้ 2 รอบนะฮะทำไม่ได้นะ ต้องเท้าแตะพื้นก่อนนะผมแล้วค่อยกระโดดขึ้นมาใหม่นะฮะ เริ่มจาก build แรกนะผมก็จะเป็น build ที่ใส่Galvanized Reflex นะฮะ Stance ใส่เป็นใบ Justice นะผมใบ Justice มีผลกับการเคลี้ยงของ Zaw ด้วยนะ TennoCreate ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะฮะ อันนี้ผมติดมาเผื่อได้เดินตีด้วยเฉยๆนะ ก็เป็น4 crit การันตี TennoCreate เนาะ Galvanized Steel นะผมเพิ่ม crit chance นะฮะ แล้วก็หลังจาก kill ได้เราก็จะได้ crit damage ด้วยนะ Prime Fever Strike เพิ่ม Toxin Shock Troops เพิ่ม Electric Bloodlust เพิ่ม crit chance combo multiplier Galvanized Reflex Heavy Attack Efficiency Heavy Attack Efficiency เราจะไม่ได้ใช้นะผม เราจะไปใช้บรรทัดล่างผม หลังจากเรา kill ได้เราจะได้ Increase Combo นะ Organ Shatter เพิ่ม crit damage Pressure Point เพิ่ม damage Riven ผมใส่เป็น crit chance crit dam นะฮะ อันนี้ถ้าจะเล่น Zaw ปลายยังไงก็ต้องใส่ผมเป็น Exodia Contagion นะ ไม่จำเป็นต้องใส่ให้เวลเต็มก็ได้นะ แค่มีก็สามารถเคลี้ยงได้แล้วนะครับผม ถ้าใส่เต็มมันจะบวก damage 400%นะผมในระยะ 30 เมตรนะ ก็คือต้องเคลี้ยงให้ไกลกว่า 30 เมตร ถึงจะบวก damage นะ Arcane Melee ใส่แล้วแต่ชอบผมใส่ Exposure ก็ได้นะผม อันนี้ผมใส่เป็น Duty เอา crit damage นะ สำหรับในวิวนี้ก็จำเป็นต้องฆ่า 5 ตัวนะผมเพื่อให้ได้ Increase Combo นะผมจะได้แรงขึ้นนะ ส่วนใบ Riven ถ้าไม่มีใส่ใบอื่นก็ได้นะฮะ ก็ใส่เป็น Gladiator Might ก็ได้นะผม หรือไม่ก็ใส่เป็น Spoil Strike เพิ่ม damage ลด Attack Speed ก็ได้นะ ต่อไปเป็นการ test build BujinSword Galvanized Reflex นะฮะ ก็จะเป็นการฆ่ามอนก่อน 5 ตัวผมเพื่อเพิ่มcrit damage นะ มันก็จะแรงขึ้นอีกนะฮะ build นี้จะเหมาะกับพวกเขาเรียกอะไรนะmap ทั่วไปนะผมก็คือเอาไปแล้วก็เคลี้ยงได้เลยใช้ Warframe ตัวไหนถือก็ได้นะผม หรือจะไปหา Warframe ตัวอื่นมาเพื่อ buff เขาก็ได้นะ ได้เหมือนกันนะฮะ ต่อมาเป็น build ที่ 2 ผมจะไม่ค่อยเน้น crit chance นะ จะอัดเป็น damage ไปนะฮะ เหมาะสำหรับตัวละครอย่างคุโรโวนะผม หรือว่าตัวละครที่subsume skill ของคุโรโวมานะ มันสามารถเพิ่ม crit chance ให้อาวุธได้นะฮะ Stance เป็นใบ Justice เหมือนเดิมนะ TennoCreate ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะฮะ Pressure Point เพิ่ม damage Riven อันนี้ผมติดเสียดายก็เลยใส่มาด้วยนะผมเป็น crit chance crit damage นะฮะ จะใส่เป็นธาตุอื่นก็ได้นะผมเพื่อไปผสมกับ Fever Strike นะ Prime Fever Strike เพิ่ม Toxin Galvanized Steel เพิ่ม cri chance หลังจากเราฆ่าได้เราจะได้ cri damage Organ Shatter เพิ่ม cri damage Gladiator Might เพิ่ม cri damage Prime Fury เพิ่ม Attack Speed Spoil Strike เพิ่ม Melee Damage ลด Attack Speed Exodia ใส่เป็น Contagion เหมือนเดิมว่าผมเอาไว้เขวี้ยงเนาะ Arcane ผมใส่เป็น Melee Exposure นะฮะ หลังจากเรา Cast Ability ผม gen 60% Corrosive Damage นะฮะ มากสุดเป็น 240 นะ ในที่นี้ผมจะเอามาเล่นกับวิปที่ผมจัดบิวไว้เพื่อเล่นกับ Zaw โดยเฉพาะนะฮะ Archon Shard ผมใส่เป็นสีแดงนะผม 5 ลูกนะฮะ Ability Strength หมดเลยนะ ต่อมาเป็นส่วนของบิวตัวละครวิปนะฮะ ผมได้มีการ subsume เอา skill 1ของคุลโวนะฮะ มาแทน skill 4ของวิปนะ เพื่อเพิ่ม cri chance เข้า melee นะ Holster Amp นะฮะ ขณะที่เราสลับอาวุธเราจะได้ 60% Weapon Damage ผมเป็นเวลา 3 วินะ Prime Surefoot กันล้มนะฮะ Transcend Fortitude เพิ่ม Strength ลบ Duration Blind Length เพิ่ม Strength ลบ Efficiency Prime Continuity เพิ่ม Ability Duration Narrow Mind เพิ่ม Ability Duration แล้วก็ลบ Length Equilibrium เก็บเลือดเก็บ Energy นะฮะ Vigorous Swap จะทำงานเหมือน Holster Amp นะฮะ ก็คือสลับอาวุธแล้วได้ 165% Damage นะครับผม เป็นเวลา 3 วินะ Umbra Intensify เพิ่ม Strength Umbra Vitality เพิ่มเลือด Arcane Fury นะฮะ หลังจากเราติด cri นะผม มีโอกาส 60% ที่จะเพิ่ม 180% Melee Damage นะ Arcane Blessing นะฮะ หลังจากเราเก็บ Health Orb นะ จะเพิ่ม Max Health เราให้นะครับผม แล้วก็ stack ได้นะ วิธีการเล่น Zaw กับวิปใน build นี้นะผม ก็จะเป็นการสลับอาวุธนะ ให้เราถือเป็นปืนหลักหรือปืนรองนะผม เวลาเรากระโดดเขวี้ยง Zaw นะฮะ มันจะเป็นการสลับอาวุธโดยอัตโนมัตินะฮะ Holster Amp กับVigorous Swap จะติดขึ้นมานะผมแบบนี้นะ ก็จะเป็น 60% กับ 165% นะ ก็คือถือเป็นปืนหลักหรือปืนรองก็ได้นะผม แบบนี้เนาะ อ่ะแล้วกด skill ของคุโรโวนะผมเพื่อเพิ่ม cri chance นะฮะ แล้วก็เขวี้ยงนะฮะ เวลาเรากด skill 4ของวิปนะครับผมมันก็จะได้Arcane ของ Exposure มาด้วยนะครับผมก็จะเป็นอันนี้ แล้วก็คอยเลี้ยงskill โคโลโวไปเรื่อยๆครับผมเวลาหมดแล้วก็เรากดมาใหม่แล้วก็จะเป็นคีย์แดงใหม่นะฮะ ออกมาเป็น build Zaw ที่ผมเอาไว้เล่นกับเมซ่านะฮะ Stance ใส่เป็น Bright Justice นะฮะ TennoCreate ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ Pressure Point เพิ่ม damage Shock 2 เพิ่ม Electric Prime Fever Strike เพิ่ม Toxin Galvanized Steel เพิ่ม cri chance นะฮะ หลังจากเรา kill ได้จะเพิ่ม cri damage Organ Shatter เพิ่ม cri damage Bloodlust เพิ่ม cri chance combo multiplier Prime Fury เพิ่ม Attack Speed Riven ผมใส่เป็น cri chance cri damage นะฮะ ถ้าไม่มี Riven ให้ใส่เป็น Gladiator Might นะฮะ หรือไม่ก็ใส่เป็น Spoil Strike เพิ่ม damage นะ Exodia Contagion อันนี้ต้องใส่อยู่แล้วเพื่อเอาไว้เขวี้ยงเล่นนะฮะ Arcane ผมใส่เป็น Melee Crescendo นะฮะ หลังจากเรา finish kill จะ gen 6 Increase Combo นะผมจนจบ mission นะ ก็คือเราจะ gen ไปเรื่อยๆนะผมจนเต็มเลย 12x นะฮะ เราจะเล่นควบคู่กับวัสลีนนะผม วิธีเก็บ combo ก็คือให้เอาโอเปอเรเตอร์ออกมาผมกด skill 2ของวัสลีนนะฮะ แล้วก็กด X ใส่มอนเพื่อเก็บ combo นะ ต่อไปผมขอเก็บ stack ไฟของArchon Shard ของเมซ่าก่อนนะฮะ ก็จะเป็นการยิงให้ติดไฟก่อนฆ่านะผม ก็จะเป็น buff คีชานตรงนี้นะผม secondary คีชานนะ เมซ่าก็ยังเป็นมิวเดิมนะผม เดี๋ยวผมขึ้นมิวให้ข้างบนนะ หลังจากเราเก็บ buff ของเมซ่าได้ 299ผมจริงๆมันต้องเป็น 300 นะ เราก็จะสลับเป็นอาวุธรองนะผม เพื่อให้เอา burst ติดนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้skill ของเมซ่า skill 4ครับผมยิงได้เลยครับผม มันก็จะติดเป็นคีย์แดงแบบนี้เนาะ Melee Crescendo นี่ก็จะเอามาใช้แทนCeramic Dagger นะฮะ แต่ว่า Ceramic Dagger ก็ยังใช้ได้อยู่นะ แค่ว่าช่วงหลังผมจะติดใช้ Zaw นะฮะ แล้วก็ Zaw ที่เป็น12x แล้วก็สามารถเอามาเคลี้ยงเล่นได้เช่นกันนะผม ก็จะเป็นคีย์แดงแบบนี้เลย build นี้จะเหมาะสำหรับไปแบบ long run นะฮะ ก็คือไปอยู่นานๆนั่นแหละ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะฮะ ใครที่อยากจะสนับสนุน NilNeko สามารถ donate ได้นะครับผม หรือเป็นการเข้าไปช่วยกันเล่นให้ของในเกม หรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้ ไปและเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ Have a nice day นะทุกคน bye.